สถานที่บ้านหลังหนึ่งเราก็จะเห็นหนุ่มน้อยคนหนึ่งนะครับอยู่หอพักคนเดียวสักพักประเดี๋ยวนะครับก็ได้มีแม่เนี่ยเดินมาหาตัวแม่ก็ได้บอกว่าพอดีเจอเพื่อนมาน่ะคนซ้ายคือเพื่อนสนิทแม่นะจ๊ะตัวผู้ชายเนี่ยครับก็รู้จักดีคือตัวแม่กับเพื่อนนี่นะครับเขาจะมางานเลี้ยงรุ่นด้วยกันก็เลยขออาสาครับหอพักลูกมานอนพักด้วยซึ่งตัวลูกก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าเพื่อนแม่เนี่ยจะมานอนอีกคนแต่ก็ตามนั้นแหละครับผมให้เข้าห้องไปครับแบบง่ายๆและพอเปิดเข้าไปนะครับในห้องเนี่ยแม่ก็โคตรรกรกแบบรกมากๆลูกก็รีบเก็บกวาดใหญ่เลยครับอายเพื่อนแม่แม่ก็บอกแม่ถ้าเลมีไม่มาก็คงให้ฉันนอนแบบสกปรกสกปรกแบบนี้สินะมาเดี๋ยวฉันช่วยตัวแม่และเพื่อนนะครับก็ได้ก้มไปเลยครับเก็บกวาดให้เรียบร้อยซึ่งตอนจังหวะที่ก้มเนี่ยครับลูกชายก็มองตาเยิ้มดูเพื่อนแม่นี่คือเพลินเลยนะครับไม่รู้จะพูดยังไงดีแม่มันก็บอกหยุดนะนี่มันเพื่อนแม่นี่อย่าคิดอะไรที่มันไม่ดีนะเขาเป็นเพื่อนสนิทแม่เข้าใจไหมก็คือยังไม่มีอะไรนะครับก็ได้เก็บห้องต่อและจังหวะนั้นก็เพื่อนแม่เนี่ยครับได้เปิดผ้าห่มออกมาดูได้เห็นวิดีโอสุด cool ครับแบบ limited edition เพื่อนแม่แม่ก็รู้สึกใจสั่นนี่แบบนี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยหันไปสยิวหนึ่งทีแบบเด็กคนนี้มันโตแล้วเหรอตัดภาพไปในตอนดึกต่อเลยดีกว่าครับภาพมันน้อยตัวแม่กับเพื่อนสนิทก็กลับมาแล้วครับกำลังจะนอนทั้งคู่คือต้องการพักผ่อนครับบอกขอนอนก่อนนะคนดีคือเตียงผู้ชายนะครับมันก็เลยแค